เย็นนะ
ไอ้ไฮ
ยายพี่อย่าใช้
มึงมาเคลียร์
ก็ยัง
อารมณ์นะ
มึงมาเคลียร์บ้านมึงเลยที่มึงดูแลคือตอนนี้เขาถามว่าแบบ
ไม่มี
Multiverse เขาแบบพอได้บ้านแล้วเขาได้ของกันหมดเลยแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้มึงมาเคลียร์อยู่นี้เลย
ใช่ค่ะ
บ้านนมผง
ได้บ้านและได้ของคืออะไร
เป็นหญิงล้วนด้วยนะไม่มีของขวัญ
อ่ะมึงมา
ก็มันติ
ให้หรอก
ลองมาฟังเขาเองอ่ะ
เวิร์ดที่ได้พันกล่องไง
อย่าไปไหน
เขาไปเขาไปไหนแล้ว
อย่าไปไหนค่ะกลับมาก่อน
มีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า
มีคนอยู่ในบ้านอยู่
ไม่มี มีปะ
ทำไมโลโลโก้เหมือนโลลิคอนเลยอ่ะ
อะไรคือโลลิคอน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกตัวการ์ตูนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ยเขาล็อกประตูใส่ขวัญ
ยูนิคอร์นหรือเปล่าพี่
ยูนิคอร์นพ่อมึงสิเป็นคนอย่างนี้โง่ปะเนี่ย
เลยอะ
อ้าว
ตอนแรกมันไม่ล็อกนี่
ล็อกล็อกเขาล็อกอยู่แล้ว
น้องพ
เออเขาไปไหนอะ
ง คุณไอติม
โอ้ย
เออเฮ้ยมึงรู้ได้ไงกูกินไอติมอยู่วะ
คุณไอติมเปิดประตูค่ะ
ค่ะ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 
เขาเขาเรียกคุณไอติมเขาไม่ได้บอกว่ามึงกินไอติม
เชิญค่ะเชิญหน้าหน้าบ้านค่ะ
ท้องท้องท้องเสียท้องเสียแล้วมันกินไอติมได้ป่าวะว่าจะสั่งไอติมซะหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวค่อยกิน
โอเคโอเคโอเค ครับครับครับคุณแม่เอ้ยอะโหลไอ้หนู
ค่ะนะค่ะ
เราเรา airdrop เป็นไงบ้างเราโอเคไหมกับของที่เราได้
เพิ่งได้ลูกเดียวเองค่ะโอเคค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับของที่อยู่ในลูกนึง
ของเยอะ เยอะมากเลยค่ะตกใจเหมือนกันค่ะ
เราได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
อันนี้ผู้ดูแลถ่ายรูปไว้ไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
อ้าว ไอ้ผู้ดูแลปูอยู่ไหน
น่าจะอยู่สภาค่ะ
อันนี้หนูรู้ไหมเนี่ยว่าหนูต้องเก็บ airdrop เสร็จปุ๊บหนูต้องถ่ายเก็บไว้ด้วย
รู้ค่ะรู้ค่ะเก็บ
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ถ่าย
ถ่าย ถ่ายแล้วค่ะ
ใช่
อ๋อแต่เอาผู้ดูแลบ้าน
ถ่ายนี่คือขี้หรือว่าถ่ายรูป
ขอแปลว่า ผู้ดูแลไม่ขอแล้วคะเนี่ย
ถ่ายรูปไว้ค่ะ
ทำไมเราถึงพูดช้าๆ
กำลังประมวลอยู่ค่ะนะ
แล้วเราคิดถึงเราคิดถึงพี่โทนี่ไหม
นะคะแล้วหนูอยาก เออหนูอยากถามเรื่องนึงค่ะ คือว่า มีแก๊ง
อะไร
หลายๆแก๊งเขามาถามหนูว่าหนูได้อะไรบ้างจากการที่ได้บ้านนะให้ของขวัญบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า หนูก็เลยบอกไปว่ายังไม่ได้เจอน้าเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าน้าจะให้หรือเปล่า
อันนี้คือ อันนี้คือมึงพูดมึง
แล้วเขาบอกแล้วเขาก็บอกว่าเขาได้ได้ของกันก็เลยอยากจะถาม
หมายความว่า ใครได้ของใครเป็นคนพูดใครมาเป็นคนพูด
อืมไอ้นี่หรือเปล่าพี่
แบบแก๊งที่มาจากมันติใช่ค่ะ
ไอ้ที่มาจากมัลติเวิร์สหรือเปล่า พันกล่องอะ
ใช่ค่ะใช่
เอาก็นั่นมันมาวีคแรกเลย
แล้วหนูเป็นแก๊งหญิง
นั่นเป็น
ใช่ใช่
แล้วหนูเป็นแก๊งหญิงล้วนอาวุธก็ครึ่งแก๊งเองค่ะ
ของวีคที่แล้วค่ะ
เอ
ของก็ไม่ค่อยมีอาวุธมีแต่ปากฉลาม
เปิดเสียตังค์
ไอ้ไฮ
นอกนั้นก็เป็นหมัดเปล่า
ไอ้ไฮ
เนี่ยนะ
ไอ้ไห่
บ้า
มึงมาเคลียร์
ยายพี่
ก็ยังไม่มี
มึงมาเคลียร์บ้านมึงเลยที่มึงดูแลอะคือตอนนี้เขาถามว่าแบบ Multiverse เขาแบบพอได้บ้านแล้วเขาได้ของกันหมดเลยแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้มึงมาเคลียร์เดี๋ยวนี้เลย
ใช่ค่ะ
บ้านนมผง
ได้บ้านและได้ของคืออะไร
เป็นหญิงล้วนด้วยนะไม่มีของขวัญ
อ่ะมึงมา
ก็มันติ
ให้หรอ
ลองมาฟังเขาเองอ่ะ
เวิร์ดที่ได้พันกล่องไง
ฮะ
ดูดูท่าแม่กูดูท่าแม่กู
ที่มันแก๊งมันติเวิร์ดสามแก๊งที่ได้พันกล่องนำฟรีไงที่ได้บ้าน
<laughs> ดูท่าแม่กูคุม
เอ้ามึงก็คุยกับศิลาดิเรื่องนั้นอ่ะศิลาเป็นคนให้
พี่อย่าให้คุย
ไปทุกหลังเลยตะกี้ไปแล้วเธอ
ให้มาคุยดีกว่า เชื่อผม
กูดูหนังอยู่ คุยให้คุยกับศิลาเลยพันกล่องอ่ะ
ของเราของเราจะหายนะ ไม่พี่
แล้วหนูลงครั้งแรกด้วย
อะไร อะไร
อะไรนะ
เป็นแก๊งหญิงแก๊งแรกด้วยนะคะนะ
มาก่อนมาก่อน
ของก็น้อย
อะไรที่ไหนเนี่ย
นะ
ผง
ที่ไหน
สนับสนุนพวกหนูหน่อยนะคะ
ผงวันนมผง เร็วพี่เร็ว
รู้นะ คิดอะไรอยู่อ่ะรู้นะ
เออกำลังไป
คิดอะไรให้ไอ้ไห่มันมาเคลียร์สิ
รู้นะ
ให้ไห่มันมาเคลียร์ก็กูบอกว่าให้ไห่มาเคลียร์ เพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวคุยพี่ไห่เอง
เออ
จบ
มึงต้องคุยกับไอ้ไห่
อย่าให้รู้นะ
อย่าให้รู้อะไรเรา ก็ต้องรอไอ้ไห่มาเคลียร์แล้วคือ Multiverse
ใช่
แก๊งอื่นเขาได้อะไรไปวะกูอยากรู้กูลืมไปแล้ว
ได้พันกล่องเลยพี่
ไม่มันเดี๋ยวได้พันกล่องแต่
พันกล่อง
แต่ว่าพี่อย่าลืมดิไอ้พันกล่องอ่ะคือเขามาปุ๊บพอรอบแรกเขาได้เลยไง
ว่าอันนั้นน่ะเขามารอบแรก
ใช่
อืม
ใช
เขามาปุ๊บเขาเล่น่เลย เขาไม่ได้รอไงฮะ
อันนี้ก็เข้าใจว่าเขามามาใน Multiverse เขาได้ของ แต่ว่าอย่าลืมดิคือ มันแก๊งหญิงล้วนก็จริง แต่ว่าเขามารอบสองอ่ะ มันเอ้ยไม่ใช่รอบสองสิมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ใช่รอบแรกที่ที่มามาได้เหมือนแก๊งอื่นอ่ะ ถ้าอยากได้จริงๆก็คือต้องต้องซื้อ ซื้อในราคาที่แบบอาจจะถูกกว่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราส่งไอ้ไห่ไปต่อรองเพราะว่าพี่บอกไว้แล้วหลังจากที่เราตกลงกันแล้วพี่จะไม่ยุ่งกับของในกล่อง ยกเว้นพี่จะขอพวกมึงก่อน
ในตู้
ไป
ใน
เออในตู้
ประชุมอีสปอร์ตนี่เราต้องไป
ตู้ดีมาก
ใช่เพราะฉะนั้นพวกมึงมึงกับไอ้ไห่เป็นคนเคลียร์แป้นโอเคนะ
ไปฟังด้วยไหมอ่ะ
ขอแค่คนที่มีส่วน
พอไม่งั้นเราพอ
มีไอ้วุฒด้วย
ในการรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้อะค่ะไป
พอไม่งั้นเอาตามกูนี่คือเจ๊งแน่นอน
เอาให้
ถูก
โดนข้างหน้าไม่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 แฟนผมไม่ได้อะไรครับ
โตโยไปคนหนึ่ง แล้วก็โตโยหาผู้ติดตามไป
จะให้ไห่มาคุย
โอเคค่ะ
แต่พี่ทำอะไรพี่คิดดีๆนะ
แต่โตโยอยู่หรือเปล่านี่
ก็กูบอกว่าให้ไห่กับไอ้แป้นมึงจะคิดดีๆพ่อมึงสิมึงโง่หรือเปล่าเนี่ยไอ้ควาย
ดูแล้วพี่ใจเย็นดิ
บอกโตโยมันจะถึงเวลา
ผมยังจำคำนั้น
มึงอยาก
แล้วไปได้แล้ว
ได้อยู่กับผมเลยนะเว้ยผม
มึงอยากมึงอยากเคลียร์ไม่ใช่ไง
อยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วค่ะ
ไอ้ผมไปซ่อมรถแล้วเขาบอกผมอะให้ให้เอาผู้ดูแลบ้านพี่ออก
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่เคยลืม
หอมไหม มีกล้วยป่ะเธอ ลองอมกล้วยดูสิเอ้ยลองดูดกล้วยดูสิ เอาออกเถอะ
แป้นแต่มึงก็คิดดูดีนะเว้ยน้องเขาเพิ่งได้บ้านนะเว้ย
เดี๋ยวต้องไปอยู่กับไอ้เบ
เอาไอสัตว์งั้น
เด็กๆอ่ะเด็กๆอ่ะ
งั้นงั้นมันจะแฟร์อะไรกับคนอื่นที่เขามาแล้วเขาได้รอบแรกเลยอะถูกปะล่ะ
แฟนพูดถูกอันนี้กูเห็นด้วยกับแฟน
คือให้อะให้ให้อะให้ได้แต่ว่าก็ต้องซื้อในราคาที่ถูกกว่า
ก็จะลดลงมาไง
อาจจะแบบว่าตอนนี้เราขายเท่าไหร่
แล้วกล่องละหมื่นนึง
หมื่นแปด
ไม่ใช่ไม่ใช่บุหรี่รสกล้วยครับฮัลโหล
หมื่นเฮียอะไรหมื่นสามให้ได้มากสุดแค่นี้แหละ
เป็นไง
มาแล้ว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 
คือรถมันชัดเจนจริงๆใช่ไหมเธอ
เป็นหญิงล้วนก็จริงแต่ว่าคือเราก็ต้องประเมินด้วยว่าตอนที่เขาได้อ่ะคือเขาได้ยังไงเขาได้ด้วยการที่แบบเขาเสียของไปเยอะเท่ากับรอบแรกไหม
อะไร
คืออย่างนี้มึงลองฟังเขาก่อน มึงลองฟังเขาก่อนแล้วมึงก็ลองประเมินดู
ไม่ใช่แป้นเปิดใจเว้ย
อืม
กูเปิดจนไม่รู้กูจะเปิดยังไงนะอีกหน่อยกูเปิดหน้ามึงแล้วน่ะ
อ่ะ ในฐานะผู้ดูแลบ้านมึงไปลุย
ไม่ไม่คือเรื่องอะไรก่อน
คือมึงลองไปฟังเขาเอง
เออเอาให้ไปฟังเขาดีกว่าเชื่อผมดิ
เออเชื่อกู
เฮ้ย
ไปเลยเพื่อนเบ่งกล้ามเข้าไปเบ่ง
อะไรวะ
เออ
กล้ามเข้าไป
ไม่มึงแกล้งกูวะเนี่ยกูไปกับไอริมเหรอไอริม
เบ่งกล้ามแล้วเดินเข้าไป
เออเอาดิ ไปพี่ถ้าหายให้ขึ้นมาหาเลยวะ เดี๋ยวมันไม่เอาพี่ทั้งบาทแล้ว
เดี๋ยวนี้แม่งไม่เอาแล้วไอเด็กเหี้ยนี่
ติมถามนะว่ามีคนมาถามติม
ทิ้งพ่อแล้วไง
อือหือ
ว่า
พี่หายเลี่ยง
ติมได้อะไรบ้างจากการได้บ้านมีของขวัญอะไรจากทางสภาบ้างไหมติมบอกว่า
อ่าฮะ
เพิ่งเล่นเสร็จค่ะยังไม่ได้แบบคุยกับสภาเป็นการส่วนตัวหรือว่าจริงจังมีแต่แค่แบบ
โกหกอะไรล่ะบุหรี่รสกล้วยให้กูถ่ายลงเพจไหมล่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่ กูบอกว่าดูดจูก็คือดูดจูอันนี้ดูดกล้วยเฮ้ย
คุยกับผู้ดูแลบ้าน เขาบอกว่าเขาอะ
อ่าฮะ
อร่อยปะ
ได้ของขวัญ
ผ่านลุงคอไปหน่อย
ที่เขาได้บ้านมา
อือหือ อือหือ
ติมบอกว่าติมยังยังไม่ได้เจอน้าด้วยค่ะก็เลยถามน้าว่า
อู้ชัดกลิ่นชัดว่ะ แล้วไอ้ไอ้จุกอยู่ไหน
ติม
จุกอุดเอาจุกอุดมาก่อน
เนี่ยเป็นแก๊งหญิงด้วยแล้วก็มีอาวุธแค่นิดเดียวทรัพยากรแค่นิดเดียวแล้วได้บ้านมาน้าพอจะมีของขวัญหรือว่าสภาพอจะมีของขวัญอะไรให้เราบ้างไหม
ถ้าเธอเธอไม่ชอบก็อุดไว้ก่อน
อ๋อคือเหมือนมาเพิ่งมาใช่ไหม
เฉยๆค่ะอันนี้ติมถามใช่ค่ะ
ก็เลยเหมือนทางนู้น
ตอนนั้นลูกที่แล้วที่เรายังไม่ได้ลงเพราะว่าตอนนั้น
ไปเวนั้นไม่จริง
อาวุธมีอยู่ประมาณห้าหกคนเองค่ะ
เออจริง
อือหือ
ตอนนี้เพิ่มมาเป็นประมาณสิบคนสิบกว่าคนก็คือครึ่งหนึ่งแต่ว่าเหลืออีก
จดไว้จดไว้จดไว้
ครึ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้
ก็คือจะถามถึงของขวัญถูกไหม
แต่ถ้าครั้งต่อไป
ใช่ค่ะแค่แค่ค่ะ
สุดท้ายของขวัญ ของขวัญก็ต้องถามศิลาเลยครับว่าศิลา
ได้ได้ ถ้าเกิดว่าเธอชอบแบบเย็นๆใช่
เออ
ยินดีที่จะ
ป่ะก็มีโคลา
ใช่
เสนออะไรเท่าไหร่ยังไงแล้วเดี๋ยวพอมันลดทอนจากที่ผมเอา
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้
มึง
โคลาเลมอน
จะให้อะไรเขา
เราไปคุยกันก่อนไหม
อืม
คิดดี
ฮัลโหล
อ๋อยังอยู่ปะ
พ่อเองเหม่อเหรอ
ว่าไงมึงคุยกับใคร
คุยกับมึงอ่ะ
เรื่อง
เขาถามถึงของขวัญ ของขวัญน่ะ
เราจะให้อะไรเขาบ้าง
มันคือมึงเป็นคนตัดสินใจเออไปอ่ะอ่ะไปคุยกันก่อนไป
ไปคุยกันก่อนไปคุยกันก่อนไปคุยกันก่อนแล้วเร็ว
ไม่ใช่คือ
อ่ะอ่ะไปตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยว
ไปตรงไอ้แป้นก็ได้อ่ะ อ่ะ
ว่าไปว่าพลื้อ
ก็คือไอตอนนั้นที่กูให้สนับสนุนเขาใช่ไหมแล้วเราก็เคลียร์กันแล้วว่าของในตู้อ่ะกูจะบอกมึงก่อนเวลากูจะทำอะไรแต่ว่าเรื่องเนี้ย
อ่าถูกถูก
มึงต้องเป็นคนจัดการเพราะว่ามึงเป็นคนคุมตู้
ไม่กูรู้แต่การที่มึงจะให้ของขวัญมันไม่ใช่กูเป็นมึง
เอ้า
มึงอ่ะอยากจะให้เขาเท่าไหร่กี่กล่อง คือเขาให้ผลว่ารอบที่แล้วที่เขาไม่ได้ลงเพราะเขามีอาวุธห้าคนแต่ตอนเนี้ยเขาทำมาเป็นสิบกว่าคน เขาเลยลงแล้วเขาก็ดันได้บ้านมาทีเนี้ย
อ่ะไหนลองว่ามาเอาความคิดของมึงกับแป้นเอาเหมาะสมเนี่ยอ่ะมึงแป้นวุฒิ
สี่ร้อยกล่อง
คือ คือกูมองว่าห้าร้อย
เกี่ยวพี่จะพูดแบบ
กูมองว่าได้ห้าร้อยเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะมันคือไฟล์แรกที่มัลติเวิร์สมาถึงแล้วก็ได้ ได้โอกาสที่จะเล่นบ้านคือแก๊งอื่นเขาทำได้อันนั้นคือ ไฟล์แรกของเขาแล้วเขาได้บ้าน
คือเขามีความพร้อมจริงๆอ่ะที่เขาจะเอาอ่ะ
อ่าใช่แต่นมผงอ่ะ มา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 เร่งทีหลังแล้วก็ได้บ้านรอบนี้กูมองว่าควรจะได้สักแค่ห้าร้อยไม่เกินนี้ ถ้าจะให้นะ
แต่ผมว่าสี่ร้อยพอ
ถ้าในมุม
ได้อาวุธสองชิ้น
ถ้าในมุมหนูนะหนูคิดเหมือนไอ้วุฒแต่ถ้าอยากเขาอยากได้พันกล่องเหมือนรอบที่แล้วก็คือเปิดขายเพราะว่าพี่ต้องดูด้วย
ไม่ไม่เขาซื้อได้อยู่แล้วเขามีโควต้าอยู่เว้ย
ไม่ก็ก็นั่นแหละหมายถึงก็ก็แบบว่าเหมือนแบบบวกเพิ่มไปให้เขาแบบแบบที่แบบสามารถซื้อได้เพราะว่าพี่อย่าลืมว่ารอบแรกที่มาคนอื่นเขาเขามีความพร้อมที่แบบเออเขาตั้งใจจะเอาเขาจะชิงใช่แต่อันนี้คือมันเหมือนแบบว่ามันมี
ที่จะมาเลยอ่าอ่า อ่า
guideline แล้วบวกกับแบบว่า เราก็ต้องประเมินด้วยไอ้สภาที่ไปอะว่าตอนที่เขาได้บ้านมาเนี่ยเขาได้ใช้เขาได้ไฟเขาได้เสียทรัพยากรหรือแบบ
อืม
ได้ได้ได้เล่นจริงๆไหมกับอาวุธที่เขาทำมามันต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยเว้ยว่าถ้าเราให้ไปพันกล่องอะมันคุ้มไหมซึ่งหนูมองว่า
ใช่ ไม่กูว่าไม่ต้องถึงพันอ่ะมันต้องไม่ถึงพันเว้ย
ใช่ ถูก
สี่ร้อย สี่ร้อย
สี่ถึงห้าร้อยอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
กูมองว่าไม่เกินห้าร้อยเว้ย
ใช่
มึงก็ให้เขาห้าร้อยไปเลยมึงไม่ต้องมาบอกว่าสี่ห้าร้อยหรอกเอาห้าร้อยไป
เออก็อ่าห้าร้อยครึ่งหนึ่งจากตรงนั้นอ่ะ
เออแล้วก็แล้ว
เพราะว่าถ้าเขาจะซื้อเขามีโควต้าที่มึงให้เขาหมื่นกล่องไปแล้วอ่ะ
เออ
ห้าร้อยแล้วกันนะ
เออ มึงเดินเข้าไปบอกเขาเลยแบบเบ่งกล้ามเข้าไปด้วยเบ่งกล้ามเข้าไปด้วย
เพื่อ
เอาเบ่งกล้ามเข้าไปด้วย
ไอ้เหี้ย มันเป็นมติของมึง
เบ่งกล้ามเข้าไปด้วย ไปไปฟังเร็ว
ไปเร็ว
ที่ ครั้งที่แล้วศิลาให้แก๊งจากมัลติเวิร์สเพราะว่ามันเป็นการลงเล่นครั้งแรกแล้วก็เขาทำได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมส่วนนมผงอ่ะเพิ่งจะได้รอบนี้ถูกไหมครับ
หนูก็เล่นครั้งแรกนะ
ใช่เข้าใจแต่ว่า เรา มันมี guideline มีอะไรมาแล้วทีเนี้ยเราฟังมาทีหลังแล้วก็ได้อาวุธ
มันเป็นโควต้าของรอบที่แล้วมึงก็พูดสิเพื่อน
ทางสภาจะให้ ห้าร้อยกล่อง ไม่นับกับไม่นับรวมกับโควต้านะอันนี้คือห้าร้อยกล่องฟรีอะ
ได้ค่ะได้
ให้นมผง โอเคครับงั้นเดี๋ยวครับทางสภาทำกล่องมาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมติดต่อใหม่อีกทีครับ
ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะอาหายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะ
เนาะโอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับไอ้ไห่มึงเป็นผู้ดูแลคนเดียวนะตอนเนี้ย อ๋อ มึงพยายามติดต่อเขาบ่อยๆหน่อยนะเพื่อน
ไอยูนะออกแล้วเหรอ ยูนะออกแล้วเหรอ
อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวโฮไว้ก่อน
อ่ะเออ
อยู่นะเดี๋ยวโฮไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่รู้สถานะแต่ว่าเนี่ยเราเอาเบอร์พี่หายไปก่อนก็ได้นะทั้งไอติมทั้งไอ้นี่นี่ใครเนี่ยแฟนสกอต
ได้ ไม่ไม่กูมีเบอร์ไอติมแล้วอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
เนี่ยเอาแฟนสกอตจดเบอร์หายไว้ก่อนก็ได้
สวัสดีครับ
ฮะ
แฟนแฟนสกอตเหรอแฟนไอก๊อตเหรอ
สกอตใช่ใช่
หนูเอ่อไม่ไม่ใช่ครับพี่
เขาโคอีโดยกันอยู่ช่วงนี้
อ้าว
ต้องให้ว่าจดเบอร์ไว้ก่อน
<laughs> ไม่รู้ว่ากูไม่รู้คุยกันเองอ่ะเบอร์เบอร์เบอร์อะไรครับ
เอ่อสองห้าสามสองสี่ค่ะ
แล้วของคุ้มไหมสรุปไอติม
คุ้มอยู่ค่ะคุ้มค่ะคุ้ม
เขาได้แค่กล่องเช้าแต่กล่องมันก็คุ้มอยู่แล้ว
ชื่อแนทค่ะ
ได้ไวเบไหม
หนูชื่ออะไรอ่ะ
เออไวเบได้หนึ่งอันค่ะ
ชื่อชื่อแนทค่ะ
แนท
ค่ะ
เพื่อนพี่ชื่อแบงค์นะครับ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ ไอ้เฮียนี่มั่ว
ชื่อ
<laughs>
ชื่อไห่ครับชื่อไห่
อ๋อพี่หายโอเคครับ
แต่กล้ามใหญ่มากเลยครับแค่นั้นนะ
โอ้ เพื่อ
ล่าสุดเดินไปดูเออเดินไปหยิบแก้วสตาร์บัคมาดูนี่คือแบบเผลอบีบแตกเลยนะอ๋อ
อืมโอเคโอเคเอาที่มึงสบายใจได้ไหมครับได้ข้อความไหม
ได้ค่ะ